สวัสดีครับ ที่เป็นน้องตะเสาครับ ออกทุ่งออกทางตะเสามื้อนี่ ว่าตื่นดึกได้เบียกหลายตื่นสายได้เบียกหน่อยปะนะ เลยมาตะเสาครับ หนูไปดักหนูไป มันเลาะเบิ้งครับ อย่ามึงน้ำกัน มือสิมันบ่มัน ถุงหน้าเนี่ย ในป่าเนี่ยครับมือเนี่ย เริ่มที่แตกขึ้นไปในป่าแล้วครับ มือสองลังแรก จะได้รุ่นว่าพี่น้อง ยี่ดีบุญครับ โบมาเลย มันเหลือขินคือเก่าครับ ห้อยขวดได้ไหมอยู่พุ่น หลังนี้เป็นไง หลังนี้ก็จอยลอยอยู่พี่น้องเอ้ยครับ ผ่านซื้อ ไป เบิ่งอีกหม่องหนึงครับ หลุนกันไป เห็นแตะป้ายพี่น้อง เห็นแตะป้ายกี่ดีครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับ อ่า เฮ้ยคนหนีจากป้ายมาเลยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย เรียกไหน ตัวสองครับอยู่หม่องเนี่ย นี่ เนี่ยพี่น้อง <laughs> มันนี่หนาวครับ อยู่หม่องนี้ตัวที่สองครับหมดก้อนตัวหนึ่ง โอ้ ว่ามันเดี๋ยวว่าเถือก มาในก้อนละพี่น้องมันนี่ครับตัวหนึ่งแล้ว หนูเบาครับ เรียบร้อย เยี่ยม หนาวพี่น้อง ตอดโมงมาได้เลยครับ อืม กำเต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย แต่ละตัวเนี่ยครับ แต่หนูพ่อมงามแล้วครับ หาหนูใส่ปีไหมครับ หามันหลุดมือ หลุดมือขาดไรพี่น้อง หนึ่งตัว เรียบร้อย เยี่ยมครับ หมดก้อนจะได้ที่ไหนตัวหนึ่งพี่น้อง ไป ไปเบิ้งจุดในปาล์มกันมันนี่ครับ แต่ไปกี่ดี ปวดพี่น้องเอ้ยครับ เพื่อนไว้เพื่อน ไปไปเบิ้งอีกจุดหนึงครับบัดเนี้ย ยามนู้นไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ถือคำว่าหนูกันเลย มันจะได้ท่อนดีครับ หลังอยู่นี่เด้พี่น้องเอ้ย โอ้เถอะครับ ไปเบอร์ทั้งแต่แบบนี้พี่น้อง โอ้ยเอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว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  พูดพูดพูด นี่ เรียบร้อยพี่น้อง อืม สุดยอดเลยครับ เพลงไหน หลังกันไปไหนก็ไม่เห็น อ๋อพูดเอาหลังนี้กันครับ หลังหนึ่งไม่เห็นหลังหนึ่งไม่เห็น อุ้ยขาดครับ คือสองหลังเลยพี่น้อง หลังหนึ่งขาดครับ ขาดหลังหนึ่ง มาถืออีกหลังหนึ่งพี่น้อง นี่เดี๋ยวมันบ่ได้ครับ บ่วงถือข้อสองเสียนเลย ใครอยู่ครับล็อกไว้อยู่ นี่บ่วงอันนี้บ่วงแรกครับ อันนี้บ่วงอันนี้บ่วง ล็อก พี่พี่น้องบ่วงครับข้าคอจะลอยไป ขาดครับบ่วงเนี่ย โอ้ขนาดสลิงนี่พี่น้อง ถือว่าเก่งครับครับ อืม มึงเนี่ยสลิงถึงขนาดสลิงขาดเลยถือว่าเก่งเติบพี่น้อง โอ้ยจังหมดแล้วเนี่ย อืม ถือว่าเก่งหรอพี่น้องขาดครับ ปลดออกเขาเดียวครับอันนี้ ปลดยากปลดยากปลดยาก ปลดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตัวนี้ล็อกขั้นครับขั้นตัวนี้บล็อกพระท่านมันบ่ได้หรอครับ เดี๋ยวน้ำหามันก็วิสัยบุ ใส่ไว้นี่พี่น้อง ห้อยหมูนี่ปุยนี่ครับ ไว้เพิ่นแดงครึ่งเพิ่น ย้ำไปเรื่อยครับ ทางออกทางนี้ก็บออกพี่น้อง ดีเจได้ครับ ออกป้องเดียวข้างในบุ ถือว่าไข่ครับ ดีอยู่ ออกถือป้องห่างถือป้องครับ ดับถือป้องอยู่ มันดับถือป้องมันเอิ่นตั้งเลยแหละพี่น้องเอ้ยครับ ไปเบิ่งตั้งรางเช่นไหนครับ เดี๋ยวมันนำหาลัก บ่วงกันมันขาดอยู่ข้างนอก ปวดหวยเพิ่นแดงคือเพิ่น อืม ทางนี้บ่มาเลยครับออกทางเดียว หนูตัวเดียวเลยบู ทางนี้ก็บ่ออกมาครับ เบิ่งทางพุ่นมานี่พี่น้อง ทางนี้เพียงใด ทางนี้ก็บ่ออกครับ อืม เป็นสองตัวที่นี่ที่มือเนี่ย นี่สองตัวเท่านี้แหละครับ นี่ไป สองหลัง โอ้ยเอาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยปวดปวดของฟ้องของฟ้องหมดครับ นี่ เป็นยังไง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> โอ้ยกัดลักมือปืนเลยพี่น้อง เอาเอา <laughs> ห่างถือป้อมันออกครับ นี่ มือมันอีกแล้วพี่น้องมือนี้ครับ เออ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 เล็บขึ้นแหลมเจ้าวะ เฮ้ยอย่าเป็นขาดครับ สามตัวแล้วพี่น้องมือนี้ครับ เดี๋ยวหลังสุดท้าย อยู่ฝั่งตั้งนั้นครับ อ๋อ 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 โอ้ย เนี่ย <laughs> สามไร่แล้วครับ เรียบร้อย โอเคเลยครับมื้อนี้ ไปยามลงสุดท้ายครับ ลุ้นน้ำกัน มือมัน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  พูดทางไปบนพี่น้อง หางป้อมบนดอกบนครับ ผ้ามาหอบพี่ ยามลงสุดท้ายครับ ผมไปฟังบนก็พี่น้องมาเนี่ย หลังสุดท้ายพี่น้อง บอมาพันเลยครับ ฮะ ครับนี่ก็ถือว่าหมันแล้วครับ สามตัวสี่ตัว ถือว่าหมันอยู่พี่น้อง หลังมันขาดพี่น้องเอ้ยขาดจำเลยครับพี่ มาถึงที่กองเฟี้ยงพี่ หางไว้นี่ครับ ปุ่นไปถือหลังสองพี่พี่น้อง ตัวแรกนะครับ มาถือหลังสองพี่ครับ คันบอล็อกไว้เนี่ยบ่ได้พี่น้อง ให้อยู่เลยครับ ไปห่างได้ล็อกไว้ครับ ถือว่า หมาแล้วพี่น้องมันนี่ก็ได้ครับสามตัว มาแตะเสาครับถือว่าสวยครับ นี่แหละคือวิ่ง หาอยู่มากินครับ มือมัน มันนี่ก็หมันก็แล้วพี่น้องมือมันก็หมันครับ ช่วงนี้ก็คือยังช่วงหาหนูเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาจะนำแล้วก็ หาหนูหายังละครับช่วงนี้ครับตุนใส่ปีใหม่ครับ เจ็ดตัวแปดตัวแล้วพี่น้องครับพังไว้ เลี้ยงไว้ใส่ปีใหม่ฮะเด็กพี่น้องมา ลูกหลานมากกับพ่อได้เฮ็ดอยู่ให้กินครับ เอา ลาพี่น้องพี่น้อง มือพอกันไหมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ ป้าพี่น้องขวกินจึงมือเจ้าครับ